พระอภัยมณีและศรีสุวรรณสองโอรสแห่งเมืองรัตนา ถูกพระบิดาส่งไปร่ำเรียนวิชา แต่พระอภัยมณีกลับเลือกเรียนวิชาเป่าปี่ที่มีอานุภาพสะกดคนได้ ส่วนศรีสุวรรณเรียนวิชากระบี่กระบอง เมื่อกลับเมือง พระบิดาโกรธมากที่ทั้งคู่ไม่ทำตามสั่ง จึงขับไล่ออกจากเมือง ทั้งสองจึงพากันออกเดินทางร่อนเร่ไป ขณะที่พระอภัยมณีกำลังเป่าปี่สะกดพวกพราหมณ์และศรีสุวรรณให้หลับไหลอยู่นั้น นางผีเสื้อสมุทรที่อาศัยอยู่ในถ้ำใต้ทะเลได้ผ่านมาเห็น เกิดความหลงรัก จึงอุ้มพระอภัยมณีไปไว้ในถ้ำ แปลงร่างเป็นหญิงงามคอยปรนนิบัติ พระอภัยมณีรู้ว่านางไม่ใช่คน แต่ก็จำทนต้องอยู่กินด้วยกัน จนมีโอรสชื่อสินสมุทร เมื่อสินสมุทรเติบโตและเปิดปากถ้ำออกไปเล่น พระอภัยมณีจึงวางแผนหนีนางผีเสื้อสมุทร โดยมีนางเงือกซึ่งสินสมุทรจับมาได้เป็นผู้ช่วย หลังจากออกอุบายให้นางผีเสื้อสมุทรไปจำศีล พระอภัยมณี สินสมุทรและนางเงือกก็รีบมุ่งหน้าไปยังเกาะแก้วพิสดารที่มีพระโยคี ผู้มีฤทธิ์เดชพำนักอยู่ นางผีเสื้อสมุทรตามมาทันและได้กินพ่อกับแม่นางเงือกไป แต่สุดท้ายพระอภัยมณีก็หนีไปถึงเกาะแก้วพิสดารได้อย่างปลอดภัย เพราะอำนาจมนต์ของพระโยคี ขณะที่พระอภัยมณีอยู่บนเกาะแก้วพิสดาร นางเงือกก็ได้ให้กำเนิดโอรสชื่อสุดสาคร เมื่อสุดสาครเติบโตและเรียนวิชาอาคมจากพระโยคีจนเก่งกล้า ก็ได้ลาออกตามหาพระบิดา โดยมีม้านิลมังกรเป็นพาหนะคู่ใจ และไม้เท้าวิเศษเป็นอาวุธ ระหว่างการเดินทางสุดสาครได้ผจญภัยมากมาย ทั้งรบกับผีดิบและถูกชีเปลือยเฒ่าเจ้าเล่ห์หลอก แต่ก็รอดมาได้ด้วยความช่วยเหลือจากพระโยคี พระอภัยมณีเดินทางต่อไปและได้พบรักกับหญิงสาวมากมาย เช่น นางสุวรรณมาลี และนางละเวงวัณฬา ซึ่งนำไปสู่สงครามใหญ่ระหว่างเมืองผลึกกับเมืองลังกา ที่มีคู่หมั้นของนางสุวรรณมาลีอย่างอุสเรนมาเกี่ยวข้อง รวมถึงสงครามที่โอรสของตนเองลุกขึ้นรบกับพ่อมังคลาโอรสของนางละเวง เมื่อเหตุการณ์สงบลง พระอภัยมณีรู้สึกเบื่อหน่ายในชีวิตฆราวาสที่เต็มไปด้วยความรัก ความโลเล และสงครามจึงตัดสินใจ ออกบวชเป็นฤาษีเพื่อแสวงหาความสงบ โดยมีนางสุวรรณมาลีและนางละเวงออกบวชเป็นชีตามไปปรนนิบัติณเขาสิงคุตระข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่อง พระอภัยมณี คุณค่าของศิลปะและสติปัญญา วิชาเป่าปี่ของพระอภัยมณีพิสูจน์แล้วว่ามีอานุภาพและคุณค่าเทียบเท่าอาวุธสงคราม ความรักนำมาซึ่งปัญหา ชีวิตของพระอภัยมณีแสดงให้เห็นว่าการเป็นคนเจ้าชู้และโลเลในความรักนำมาซึ่งความยุ่งยาก การพลัดพราก และสงครามไม่รู้จบ การแสวงหาความสงบ จุดจบของพระอภัยมณีที่ออกบวชสะท้อนให้